ดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดียามแลงมาค่ะ มากินสวะอันสลัดอะโวคาโดไข่ต้ม นี่ค่ะ นี่สลัด กินยามแลงอ่ะพี่น้องนึกอยากไหมค่ะเด็กปันใดก็นึกอยากกิน กินจั่งซี้ล่ะค่ะ ไข่ต้มกับอะโวคาโดแล้วก็ผักสลัดเนาะค่ะ มาค่ะ สุผู้สุคนกินนำกัน สวัสดีจ้าทุกคนมา อืม น้ำสลัด ผสมกันสองอย่างพี่น้อง อะโวคาโด ไข่ก็บ่ได้ต้มเองหรอกค่ะซื้อไข่มาแบบ เขาต้มให้แล้วไหมค่ะ เป็นไข่ เขาต้องต้มเฮ็ดช่วงเทศกาลนั่น กินไข่นั่นล่ะค่ะ เขามีขายตลอดปี <laughs> สะดวกสบายบ่ต้องมานั่งต้ม แซ่บนำเด้ค่ะ ไข่จั่งซี้ อืมกินซื่อๆก็แซ่บบ่ใส่มักกี้บ่ใส่พริกไทยก็แซ่บ มันเป็น นัวๆแหม จักเขาต้มใส่หยัง อืม แซ่บ อืม หมากอืม อะโวคาโดมันเย็น เป็นเข้าไปในแข้ว <laughs> จี๊ดขึ้นสมองเลย อืม แซ่บหลาย แล้วว่ามันอยู่ที่เท่าใดแล้วนี่ กินบ่ปากบ่เว้า <laughs> แซ่บ แซ่บโยเกิร์ตไหมคะอืมผสม น้ำสลัดโยเกิร์ต อะโวคาโดซื้อมาจาก รีเดิลหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ย่านมันอันนี้ก่อนย่านมันเละย่านมันดำเลยต้องฟ้าวกิน มื้อกลางวันนี่ แดดออกร้อนนะคะพี่น้องพากันนั่งอยู่บางค่อน รู้สึกก็แดด รู้สึกก็ร้อน นี่สิบแปดหรอ เร็วคักอะ มีอีกอยู่เด้อค่ะ มีอีกมีอีก ผักเห็นมันเบิด มันเบิดแต่สั่นมันสิเสีย เอา อากาศบ่ใครอันนี้ อากาศบ่อยู่กะล่องกะลอย เมื่อวานฝนตก เบิดมื้อทั้งฝนทั้งลม มื้อนี้เที่ยงยังเลยว่าแดดจ้า ตกค่ำมาหนาวเย็น <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ